สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่ยนะครับ
อาจารย์นกนะคะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเนาะ
โอ้ทำ portfolio ใช่ไหมคะ
โอเคครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเราก็ ไปกันเลย
โอเค
โอเค <laughs> น้องๆครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำ Portfolio ก็คือการถ่ายรูปครับ ถ้าเราสามารถใช้รูปถ่ายจากโทรศัพท์มือถือแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับในการทำ Portfolio นะครับ ผมจะใช้กล้องของผมเองในการถ่ายภาพแบบนี้ เอาละทุกคนครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยผมจะขอมอบภารกิจที่ 1 ให้ทุกคนใช้เวลาถ่ายภาพเซลฟี่ของตัวเอง 15 วินาทีนะครับ อาจารย์นกเตรียมวิ่งแล้วนะครับ ไป เอาละครับ เอาละครับ ตอนนี้อาจารย์นกหัวหน้าภาควิชานะครับ นี่คือหัวหน้าภาควิชานะครับ มันจะสนุกไปไหนเนี่ย <laughs> เอามองหน่อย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  โอเคครับผม อ่ะ อีกที3 2 1 หมดเวลา โอเคเดี๋ยวผมขอเข้ามาในเฟรมก่อนนะ เอาละทุกคนครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมที่นั่งแล้วก็ทำงานสักเล็กน้อยนะครับ ระหว่างนี้ให้ทุกคนตรวจสอบตัวเองดูซิว่ารูปที่ถ่ายมาโอเคหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะใช้รูปในเครื่องของเราที่เป็นเซลฟี่ก็ได้ อาจารย์นกจะทำหน้าที่เป็นไกด์แบบนี้นะครับ พี่นกเก่งมาก เยี่ยมไปเลยอ่ะ <laughs> โอเคครับ อ่ะเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าเราจะทำ portfolio ได้อย่างไร พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ภารกิจต่อมานะครับ ผมขอมอบหมายให้ทุกคนเนี่ยมาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า remove bg แบบนี้เลยนะครับ Enter เข้าไป ผมก็ได้เจอหน้าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า remove background from image หรือว่า remove bg นะครับ จากนั้นเนี่ยเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ อันนี้เป็นสุดยอดของสุดยอดของสุดยอดมากนะครับสำหรับการนำพื้นหลังออกจากรูปของเรานะครับ ผมก็จะใช้รูปที่ถ่ายเมื่อสักครู่นี้จำได้เปล่ารูปนี้นะ นี่เลยเห็นไหมครับ รูปนี้เลย ผมก็กด Open เข้ามานะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ ระบบก็จะทำการอัปโหลดอัตโนมัติ แล้วก็คืนรูปให้มากับมันเร็วมากเลยเห็นเปล่านี่ background หายไปเลยอ่ะเนี่ยผมชอบมากนะครับ จากนั้นผมก็ดาวน์โหลดมาเลยกรุงกริ๊งมาแล้วครับ จะได้เป็นภาพนี้เอาขึ้นมา โอ้โห เสร็จสิ้นภารกิจที่ 2 แล้วนะครับ ผมจะให้เวลาน้องๆนะครับ เอารูปเข้าแอปบนเว็บ remove.bg ครับ อ่ะ เชิญเลย ให้เวลาอีก 15 วินาที อ่ะ พี่นกเหมือนเดิม วิ่ง <laughs> เออ ดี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 นะครับ <laughs> ได้หรือยัง ได้หรือยัง ปิ้งปอง หมดเวลาแล้วครับ ทีนี้นะครับ ผมจะเริ่มภารกิจต่อมานะครับ น้องๆครับ น้องๆมาที่เว็บไซต์อีกตัวหนึ่งนะครับ เข้าใน Google พิมพ์คำว่า Canva C A N V A Enter เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมถือว่าเป็นภารกิจที่ 3 นะครับ ให้เข้ามาในแอป Canva สำหรับใครที่ไม่ได้เคยใช้มาก่อนในครั้งแรกจะต้องสมัครนะครับ สมาชิกนะครับ ผมติดต่างว่าน้องๆสมัครกันแล้วนะ และผมก็เชื่อว่าทุกคนสมัครเป็นแน่นอนอยู่แล้วเนาะ ผมก็จะเริ่มมาเร็วๆผมก็จะเริ่มมาสร้างงานออกแบบนะครับ เนื่องจากว่า Portfolio เนี่ยเป็นกระดาษ A4 ถูกต้องไหม เราก็จะเริ่มต้นด้วยการออกแบบด้วย A4 นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เอกสารขนาด A4 นะครับผม เอาละ ถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าเปล่าๆ ที่มีขนาดกระดาษ A4 นะครับ ขอเชิญพี่นกนะครับ มาช่วยแตะปุ่มนี้ให้ผมหน่อยพี่นก กระโดดถึงหรือเปล่า <laughs> อึ๊บโอเค เก่งมากเลยครับผม ขอบคุณนะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย เอกสารก็จะมีขนาด A4 ไว้รองรับนะครับ ผมจะเริ่มต้นแบบนี้นะครับ ผมจะเริ่มต้นแบบนี้ก็คือว่า ผมจะให้ดูเอกสารที่ผมได้ดีไซน์ไว้ก่อน ให้เห็นเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ด้วยการไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ หน้าหลักก่อนนะครับ แล้วผมอยากจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ไอเดียเป็นแบบนี้ครับ ไอเดียการทำงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือว่าตัวเนื้องานเนี่ยเรามีการคุมโทนสีนะครับ ก็คือเนื่องจากว่าตัวที่ถ่ายมาเนี่ยในห้องสตูดิโอเนี่ยเป็นโทนอมเขียวๆนะครับ แล้วผมก็เลยใช้โทนอมเขียวๆเนี่ยเป็น mood and tone นะครับ แล้วก็เติมด้วยภูเขาให้รู้ว่าเป็นคนภาคเหนืออะไรอย่างนี้นะครับผมเริ่มต้นงานนะครับ อย่างนี้ ผมก็เริ่มต้นงานด้วยการเพิ่มงานอีกหนึ่งหน้านะครับ เริ่มต้นงานหนึ่งหน้า ซึ่งในครั้งแรกของเอกสารเนี่ยนะครับ เขาอะจะเป็นสีขาวแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะเอารูปที่ตัดพื้นหลังเมื่อกี้มาใส่นะครับ วิธีการก็คือมาที่ปุ่มอัปโหลดตัวนี้นะครับ ผมขอถือเป็นภารกิจต่อไปเลยนะครับ ก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยอัปโหลดรูปของตัวเอง เอามาไว้ในห้องอัปโหลดนี้นะครับ ด้วยการใช้คำสั่งอัปโหลดจากสื่อ แล้วก็เลือกอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เลือกไปยังโฟลเดอร์ที่เก็บงาน ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือก็จะง่ายมากเลยใช่ไหม ดูในห้องแกลเลอรี่ก็จะเจอเลย ทีนี้ผมก็จะเลือกพื้นที่ตรงนี้มาครับ แล้วก็เลือก Image Remove BG Preview ขึ้นมา Open เลยนะครับ พอเข้ามาในระบบนี้ปุ๊บเนี่ย ก็จะมีรูปขึ้นมา1รูป เราก็สามารถดึงรูปมาใส่ได้แล้วแบบนี้นะครับ รูปมึนอื่นๆเทาๆ ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ผมก็เอารูปมาวางก่อน เห็นไหม เห็นภาพไหม ดูสิ โอ้ยมันเริ่มใกล้ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของการดู mood and tone ของภาพนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมใช้ภาพนี้เนี่ย สังเกตนะครับ แล้วผมก็ไปเลือกที่คำสั่งนะครับ เลือกที่คำสั่ง อาจจะเพิ่มตัวหนึ่งตัวอักษรนะครับ แล้วผมจะเลือกแบบตัวนี้แล้วกัน ใช้งานล่าสุดตัวนี้ มาวางเลยอย่างนี้นะครับ ปึ้งมาแล้วครับ ก็อาจจะเป็นคำพูดนี้นะครับ ผมจะใช้ Copy มาเลยนะ ก็คือคำว่า Portfolio อย่างนี้นะครับ เป็นต้น แล้วก็อันนี้ก็จะใส่ชื่อเป็นผมจะไม่ใส่ละกันนะครับ ผมขอใส่แบบคร่าวๆไปก่อนนะครับ ไม่ใส่ใส่แค่นี้พอจะสังเกตได้ว่านะครับ เราอะสามารถปรับสีตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับชุดสีของภาพได้ นั่นนะ มันเท่นะ อย่างเช่น โทนภาพนี้มีสีเขียวขี้ม้า เห็นไหมครับ ดูสิ mood and tone เดียวกันเป๊ะเลยนะครับ หรือภาพนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยสวย ผมก็จะสามารถปรับตรงฟิลเตอร์ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปตามอารมณ์ของภาพ ด้วยการคลิกไปเรื่อยๆอันนี้ก็สวยนะเซลฟี่อันนี้ดีกว่า Whimsical เหรอ Whimsical นั่นนะครับ ประมาณนี้ครับ ดูสิครับ Mood and Tone ในภาพนะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์กันดูสิครับ เห็นไหมฮะ นี่แน่ นี่แน่ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ผมขอลองให้ทุกคนเนี่ย ลองปรับแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วถึงเวลาเนี่ย ส่วนอื่นๆ ก็จะมาเอง อย่างภาพนี้เนี่ยนะครับ ผมอาจจะเป็นเอาภูเขามาใส่ใช่ไหม หรือเอาพื้นล่างมาใส่ หรือใส่ background เป็นสีนี้ ก็ไม่ยากแล้วใช่ไหมครับ วิธีการก็คือว่าเราจิ้มตรงไหน คือเราทำกับตรงนั้น ตัวอย่างเช่นผมจิ้มตรง background ข้างหลัง ผมก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้ ตาม mood and tone ก็ได้อีกนะ นี่นะครับ แต่ผมคิดว่าผมจะลองเปลี่ยนเฉดสีบ้างนะครับ สีนี้ก็ดูสวยนะ หรือว่าผมจะใช้เฉดสีนี้แหละ แต่เป็นเฉดสีที่อ่อนทึบสว่างขึ้นมาหน่อย นี่ก็สวยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นภาพไหม จากนั้นเนี่ย ผมอาจจะใส่ตัวที่เป็นภูเขานะครับ ซึ่งภูเขาพวกนี้ก็คือในอยู่ในส่วนขององค์ประกอบ เราก็อาจจะหาเขาว่า ภูเขาเหรอ เออ จะมีหรือเปล่า ภูเขานะครับ เจอไหมเจอไหม เจอแล้ว โอ้เจอเหมือนที่ผมเจอเลย นี่ภาพนี้เลยนะครับ ภูเขา แล้วเราก็ลากมาวางได้ อย่างนี้นะครับ วางไหนดี ตรงนี้ไหม วางให้เหมือนกันเลยเนาะ ตรงนี้ ตุ๊ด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 ปล่อยมือแล้วนะ แล้วเราก็คลิกขวาเลือกส่งไปข้างหลัง ก็คือเอาภูเขาไว้ข้างหลังรูปนี้ เพียงแค่นี้เองครับ ผมก็จะสามารถได้หน้าปก Portfolio สวยๆแล้วนะครับ เอาแบบ minimal minimal เลยนะครับ มาถึงตรงนี้ครับน้องๆครับ สังเกตอะไรไหมครับ ว่าการที่เรามีรูปแบบ rising background นี่นะ มันจะไปต่อยอดได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างต่อไปนะครับ อันนี้เลยนะครับ หน้านี้เป็นหน้าเกี่ยวกับการทำเรซูเม่นะครับ เราสามารถมาปรับใช้ได้ ผมจะลองทดสอบนะด้วยการกดปุ่มบวกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยผมลองไปหาที่แม่แบบทางด้านซ้ายมือนะครับ พิมพ์คำว่าเรซูเม่ไปเลยเรซูเม่นะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะลองหาสักตัวอย่างหนึ่งนะครับเอาแบบนี้ก็แล้วกัน เห็นไหม เอ๊ะแบบนี้ดีกว่าไหม เอ๊ะเนี่ยมันเลือกยากเนาะ <laughs> ผมคิดว่าผมจะเอาแบบไหนดี ใช้เวลาเยอะเหมือนกันเนาะ เอาละผมก็แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ เห็นไหมครับ จากนั้นเนี่ย ตรงนี้ครับ เห็นรูปนี้เนาะ ผมจะสามารถใช้รูปเดิมนะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนรูปนะ เป็นรูปนี้แล้วกัน รูปที่ผมใส่กางเกงสีรุ้งเนี่ยนะครับ เอามาใส่ นี้ แล้วผมก็คลิกๆที่รูปเพื่อจะปรับภาพมาได้ อันนี้ก็จะเป็นปรับ mood and tone ของเขานะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นภาพมีความสอดคล้องกันอยู่นะเนาะสีเทาๆเนี่ยนะครับ แล้วก็จะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นี้ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์หรือเนื้อหาของนักศึกษาเองแล้วนะครับ เออ ของน้องๆเองนะครับว่าจะทำไงต่อนะครับสำหรับการใส่รูปภาพกิจกรรมนะครับ หรือว่าประกาศนียบัตรนะครับ ก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ ด้วยการเพิ่มอีกหนึ่งหน้ากระดาษ A4 นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีขาว จากนั้นเนี่ยก็ไปที่ การอัปโหลด เราสามารถดึงไฟล์ประกาศนียบัตร เข้ามาแสดงได้เลยนะครับ แต่ผมจะมีกิมมิคนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราไปที่องค์ประกอบเนี่ย แล้วพิมพ์คำว่ากรอบนี่นะครับ อาจจะใส่ Object เล็กๆ เป็นแบบวงกลมหน่อยๆ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ปรับหน่อยนึงให้มี space นิดนึงอย่างนี้นะครับ แล้วอาจจะเป็นตอนนี้อาจจะเป็นรูปที่เรา ขึ้นรับรางวัลนะครับ ผมก็จะเอารูปนี้ไปใส่ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิมมิคนะครับที่น่าสนใจนะครับ แล้วเราก็สามารถใส่ตัวอักษร ซึ่งเป็นเพิ่มหัวข้อย่อยนี้เอาไปวางไว้ได้ที่หัวเรื่องนะครับ ว่าเป็น ประกาศนียบัตร ด้าน การจัดทำ Portfolio นี่เนาะ ทีนี้เนี่ยอยากให้คำนึงตรงนี้ครับ ตัวอักษรเนี่ยนะครับให้มองตัวเลขเป็นหลัก อย่ามองขนาดหน้าจอเป็นหลัก เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเรามักจะใช้ฟอนต์ที่จะ อ่านสบายสบายตานะครับ ก็ เป็นฟอนต์สัก 22 เงี้ย 20 22 ก็ได้ ก็ถือว่ายังอ่านได้ชัดอยู่นะครับ นี่เลยนะ 20 ก็ยังชัดอยู่นะครับ แล้วก็มาวางไว้ นี่ ถ้าแบบนี้เราจะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นต้นนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จบแล้วนะครับ ทีนี้อันสุดท้ายครับ ในการทำสารบัญนะครับ ผมจะยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งอันนะครับ โดยการกดที่บวกหนึ่งครั้งนะครับ เพิ่มหน้า เพิ่มหน้า อ๋อ นี่ copy เนาะ ต้องเพิ่มคำว่าเพิ่มหน้าครับเมื่อกี้กดปุ่มนี้ก็คือ copy หน้า แต่จะเพิ่มหน้าเปล่าๆนะครับ แล้วก็โอเค เปลี่ยนสี background ให้เป็นสีขาว จากนั้นเนี่ยลองไปที่แม่แบบครับ แล้วพิมพ์คำว่า สารบัญ enter ไปเลย ก็จะเจอคล้ายๆกันนี่ครับ แต่เมื่อคลิกก็มาเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเราใช้หลักเมื่อกี้นะครับ เอา object เดิมออก แล้วก็ แทรกที่เป็นกรอบเข้าไปอย่างนี้ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม เราควรใช้กรอบที่เป็นสี่เหลี่ยมด้วย มันจะได้ สมมาตรกันนะครับ แบบนี้ แล้วผมก็ดึงรูปเข้าไปใส่ แบบนี้ แล้วก็คลิกที่รูปเพื่อ ดึงเฟรมมาแบบนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นสารบัญหน้าที่1หน้าที่1คือเรื่องอะไรนะครับ ถ้าเป็นเรื่องการศึกษาก็ใส่ชุดนักศึกษาอะไรเงี้ย ถ้าเป็นกิจกรรมก็เป็นชุดกิจกรรมก็ว่ากันไป เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้ Portfolio ที่ ใช้เวลาทำสั้นมากเลยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวข้อมูลของน้องๆว่า มีครบถ้วนมากน้อยเพียงไหนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าอันไหนดูแล้วมันไม่สวยงามก็ใช้ฟิลเตอร์ช่วยปรับเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็ เอารูปใหม่มาใส่แทนก็ได้ ก็จะเป็นการทำ Portfolio ที่ ง่ายเร็วสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดละวิธีหนึ่งนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมวันนี้
หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆกันบ้างนะคะสำหรับโปรแกรม Canva
เป็นว่า สำหรับวันนี้เราก็ไปก่อนนะครับแล้วพบ
โอเคเดี๋ยวพบกับหัวข้อถัดไปเลยนะคะ
ใช่ครับผม